บรรดาผู้ที่ดีรอบคอบในทางของเขาก็เป็นสุขคือผู้ที่ดำเนินตามพระธรรมของพระเจ้าพันธกิจมานาประจำวันเต็มใจเสนอมานาประจำวันเรื่องราวที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เข้มแข็งและเติบโตขึ้นในทางแห่งองค์พระเยซูคริสต์สวัสดีครับคุณฟังขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของมานาประจำวันนะครับสร้างสารรค์และผลิตบรายการโดยพันธกิจมานาประจำวันผมสันทัศนะครับรับหน้าที่ดำเนินบรรายการ มานาประจำวันนี้พบกันประจำวันที่13เดือนพฤศจิกายนในหัวข้อเรื่องนามบัตรและคำอธิษฐานและพระชจะของพระเจ้าที่จะนำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรร่วมกันในวันนี้ก็ปรากฏอยู่ในพระธรรม 2. พงษักริย์บทที่20ข้อที่1ถึงข้อที่7นะครับพระธรรมสองพงกษัตริย์บทที่20ข้อที่1ถึงข้อที่7ก็ได้ปรากฏเรื่องราวและเนื้อหาทั้งหมดดังต่อไปนี้ว่า ครั้งนั้นเฮเซคิยาทรงประชวนใกล้จะสิ้นประชนและอิสยาผู้เผยพระจันะบุตรอามอสเข้ามาเฝ้าพระองค์และทูลพระองค์ว่าพระเจ้าตรัสดังนี้ว่าจงจัดการบ้านการเมืองของเจ้าให้เรียบร้อยเจ้าจะต้องตายเจ้าจะไม่ฟื้นแลเเ้วเฮเซคิยาทรงหันพระพักเข้าข้างฝาและอธิษฐานต่อพระเจ้าว่า ข้าแต่พระเจ้าขอทรงระลึกถึงว่าข้าพระองค์ดำเนินอยู่ต่อเบื้องพระภักพระองค์ด้วยความซื่อสัตย์และด้วยสิ้นสุดใจและได้กระทําสิ่งที่ดีในสายพระเนตรของพระองค์และให้เซคียากันแสงมากยิ่งและอยู่มาก่อนที่อิสยาจะออกไปถึงลานพระราชนาของพระเจ้ามาถึงท่านว่า จงกลับไปบอกเฮเซกิยาเจ้านายแห่งประชากรของเราว่าพระเยโวาพระเจ้าของดาวิดบรรพุรุษของเจ้าตรัสดังนี้ว่าเราได้ยินคำอธิษฐานของเจ้าแล้วเราได้เห็นน้ำตาของเจ้าแลว้วดูเถิดเราจะรักษาเจ้าในวันที่สามเจ้าจะเข้าไปในพระนิเวศของพระเจ้าและเรา จะเพิ่มชีวิตของเจ้าอีกสิบห้าปีเราจะช่วยกู้เจ้าและเมืองนี้จากมือของพระราชาแห่งอซสเรียและป้องกันเมืองน,นี้ไว้เพื่อเห็นแก่เราเองและเพื่อเห็นแก่ดาวิดผู้ับใช้ของเราและอิสยาบอกว่าเอาขนมมะเดื่อมาอันหนึ่งให้เขาเอามาวางไว้บนพระยอดนั้นเพื่อพระองค์จะทรงหายเป็นปกติ คุณรู้ฟังครับผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งเธอเพิ่งจะเป็นแม่ไม้เมื่อไม่นานมานี้นะครับเธอเริ่มมีความรู้สึกกังวลใจ mm hmm. เธอต้องใช้ข้อมูลสําคัญเกี่ยวกับอุบัติเหตุที่พลากชีวิตของสามีเธอไป mm hmm. เพื่อจะรับเงินจากบริษัทประกัน mm hmm. เธอได้คุยกับตำรวจคนหนึ่งที่ตกลงว่าจะช่วยเหลือเธอแต่เธอทำนามบัตรของเขาหายไปเธอจึงอธิษฐานวิงวอนขอพระเจ้าให้ช่วยเหลือและไม่นานหลังจากนั้น ขณะที่เธออยู่ที่โบสถ์และกำลังเดินผ่านหน้าต่างเธอก็เห็นนามบัตรของตำรวจคนนั้นอยู่ตรงที่ขอบหน้าต่างพอดีเธอไม่รู้ว่ามันไปอยู่ตรงนั้นได้อย่างไรแต่เธอรู้ว่าเพราะอะไรคุณรู้ฟังครับเธอจริงจังในการอธิษฐานอย่างมากซึ่งก็ควรจะเป็นเช่นนั้นนะครับพระคัมภีร์บอกว่าพระเจ้าจะฟังคําทูลขอของเราเปโตรได้กล่าวว่า พระเนตรขององค์พระผู้เป็นเจ้าเฝ้าดูคนชอบธรรมและพระกันของพระองค์ทรงสดับคำอ้อนวอนของเขาคุณรู้ฟังครับเพราะัมพีได้ยกตัวอย่างถึงการที่พระเจ้าทรงตอบคำอธิษฐานหนึ่งในนั้นก็คือเฮเซคียา ah, กษัตริย์แห่งยูดาผู้ทรงประชวนนะครับพระองค์ได้รับคำทำนายจากอิสยาผู้เผยพระรจนะว่าจะส่งสิ้นประชนกษัตริย์ทรงรู้ว่าควรทำอย่างไรพระองค์ทรงอธิษฐานต่อพระเจ้า และทันใดนั้นพระเจ้าตรัสกับอิสยาให้ไปบอกกับกษัตริย์ว่าเราได้ยินคำอธิษฐานของเจ้าแล้วและเฮเซคิยาก็ได้มีชีวิตอยู่ต่ออีก15ปีคุณผู้ฟังครับพระเจ้าอาจจะไม่ได้ตอบคำอธิษฐานเหมือนเรื่องนามบัตรบน,นขอบหน้าต่างเสมอไปแต่พระองค์ทรงยืนยันกับเราว่าในยามยากลำบากนั้นเราจะไม่ได้เผชิญเพียงลำพังพระเจ้าทรงมองเห็นเรา และทรงอยู่กับเราและทรงฟังเสียงคำอธิษฐานของเราเสมอคุณไ้ฟังครับขอให้คุณได้ใช้เวลาคิดและใคร่ครวงดูว่าความกังวลที่สุดของคุณนั้นคืออะไรบ้างและคุณจะมอบสิ่งเหล่านั้นไว้กับพระเจ้าและทูลขอการทรงนำและการช่วยเหลือจากพระองค์อย่างไร และมาถึงในช่วงสุดท้ายของมานาประจําวันนะครับช่วงเวลาที่เราจะร่วมใจกันอธิษฐานนะครับข้าแต่องค์พระบิดาเจ้าพระองค์เจ้าข้าขอพระคุณพระองค์ที่ทรงอยู่ตรงนี้และทรงฟังคําอธิษฐานของข้าพระองค์เสมอจึงอธิษฐานและขอขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนคุณผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังมานาประจำวันอยู่ในขณะนี้นะครับ ถ้าคุณู้ฟังท่านใดมีความประสงค์ต้องการจะติดต่อมาอย่างทิมงานของเราผ่านช่องทางดังต่อไปนี้นะครับจดหมายหรือไปสีในปัจจาหน้าซองส่งถึงพัฒกิจมานาประจําวันตู้ปนสามห้ 5, ปาปนฝหัวหมากกรุงเทพหนึ่งศผ่านทางเว็บไซต์นะคที่ w w w รับที่ www t h a i ODB.ORG และสอบถามพูดคุยเพิ่มเติมผ่านทางโทรศัพท์ได้ที่หมายเลข0271851 6 6ถึงและทั้งหมดนี้คือมานาประจำวันนะครับหมดเวลาสำหรับวันนี้กลับมาพบกันได้ใหม่ในครั้งต่อไปขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังของพระเจ้าทรงอวยพระพรสวัสดีครับ เมือนไม่มีใครตรงนั้นอยากมีสักคนที่รักและห่วงกันแต่เหมือนได้เพียงแค่ฝันไปแต่พระเยซูไม่ทิ้งไม่ห่างไกลพระองค์ยังอยู่ตรงนั้นเป็นแรงกำลัง คอยเคียงข้างกันไม่ว่ามันเป็นเช่นไรเราไม่ทอดทิ้งไม่ได้ห่างไปไกลเธอแค่คำ thank you ប្រងស្រងស្នេហ៍ឬរាប់ត